หลังจากตาราง comeback ของ วาย จี หลุดออกมา ซึ่งมันมีตารางโซโล่ของ lisa ออกมาในเดือนมิถุนายนอยู่ด้วย มันเลยทำให้แฟนๆลือกันหนาหูว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่ตารางนี้มันจะมีความจริงอยู่ ห้างหุ้นส่วนจำกัดสมัยดีไซน์รับทำหลังคากันสาดโรงจอดรถโครงเหล็ก ประตูรั้วเหล็กหรือสแตนเลสผสมไม้ด้วยทีมงานคุณภาพ สนใจข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ที่โทรหรือ add ไลน์มาที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด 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 แปด สาม ห้า สอง หรือคลิกลิ้งค์ใต้คลิปเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ แต่แล้วแฟนคลับก็ไปเห็นบาซาไทยแลนด์ครับ ซึ่งเป็นนิตยสารชื่อดังของโลกสาขาไทยก็ได้ออกมาบอกว่ามิถุนายนนี้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับโซโล่ของ lisa นั่นเป็นการตอกย้ำว่ายังไงเดือนมิถุนายนนี้โซโล่ของ lisa ก็ต้องมาแน่ๆ และล่าสุดตัวแทนของ วาย จี Entertainment ออกมาบอกว่า lisa ยังคงทำงานหนักสำหรับโซโล่นี้อยู่ อย่างไรก็ตามแล้วยังไม่สามารถยืนยันข้อมูลของวันที่ปล่อยอัลบั้มได้ หากมีกำหนดอย่างเป็นทางการก็จะมีการแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง จากที่ วาย จี พูดมานะครับนั่นแสดงให้เห็นว่าโซโล่ lisa นั้นยังไม่มีกำหนดที่ชัดเจน มันอาจจะเป็นในเดือนมิถุนาหรืออาจจะเป็นหลังจากนั้นก็ได้ แต่ถึงแม้ว่าโซโล่ lisa นั้นจะมาตอนนี้หรือไม่อย่างไร lisabar ห้าเจ็ดก็สามารถเก็บเงินได้ในหนึ่งไตรมาสเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเปย์ใน Lisa Amazing Solo ไว้แล้วกว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาท นี่ถ้าออกมาเมื่อไหร่คาดว่าคงจะมีเงินพร้อมเปย์มากกว่านี้อย่างแน่นอน และนอกจากความรวยที่ lisabar ห้าเจ็ดได้เตรียมเงินเอาไว้เพื่อเตรียมเปย์ Amazing Solo Lisa แล้ว lisabar ห้าเจ็ดยังออกมาโพสต์อัปเดตล่าสุดเพื่อให้ผู้ที่ donate และแฟนคลับของ lisa ฝั่งจีนทุกคนได้ทราบถึงของขวัญที่ lisabar ห้าเจ็ดส่งไปให้ lisa เมื่อตอนวันเกิดของเธอเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งของขวัญที่ lisabar ห้าเจ็ดส่งไปเนี่ยเยอะมากจริงๆครับ และสินค้าบางตัวก็แพงมากจริงๆครับ และจากการคาดการณ์ของผมเองคิดว่าของที่ lisabar ห้าเจ็ดซื้อให้กับ lisa เนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า ห้า ล้านบาทอย่างแน่นอน เพราะว่าดูจากกระเป๋าหลุยส์คาปูซิน หนึ่ง ล้านบาท รวมไปถึงนาฬิกา complication ซับซ้อนและก็หรูหราอย่างปาเต็กฟิลิป ราคาก็ปาไปที่ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทเข้าไปแล้ว นี่ยังไม่นับรวมกล้องไลกา เอ็ม สิบ พี เกือบ สามแสน หรือแม้แต่จะเป็นหลุยส์เพติมอร์แสนกว่าบาท แอร์เมส สองแสนหก ซิลีน หรือแม้แต่อื่นๆที่ lisabar ห้าเจ็ดส่งไป ยังไงผมก็คิดว่าน่าจะเกินแน่นอน และส่วนของขวัญที่ lisa ได้รับนั้นก็เริ่มทยอยนำมาใส่แล้วตามโอกาสเพื่อให้แฟนคลับได้ดีใจ เธอใส่ของใครออกสื่ออันนี้ก็ต้องดีใจด้วยนะครับ และนอกจากนี้แล้วนะครับเมื่อช่วงดึกของวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา lisa ก็มาอัปเดตเวยปัวพร้อมกับโปรโมท ยู วี ยู Season สาม โดยเธอบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์ใน stage นี้พร้อมกับอัปเดตภาพน่ารักน่ารักสดใสให้แฟนคลับชาวจีนได้ฟินไปตามๆกันเลยทีเดียว และนอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังมาอัปเดต Instagram อีกเช่นกัน โดยเป็นงานขายตรงจาก Celine นั่นก็คือกระเป๋าใบนี้นั่นเอง กระเป๋าใบนี้นะครับราคาเกือบแสนบาท และหลังจากที่รูปนี้ออกมาไม่นานก็ได้ sold out ไปได้อย่างรวดเร็วแบบไม่ทันจะข้ามคืนกันเลยทีเดียว และนี่ก็คือข่าวสั้นทัน lisa ครับ